ข่าวด่วนรัฐแจ้งข่าวดี ประชาชนทั่วประเทศที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท เรื่องสำคัญมากรีบดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สปสช จับมือคลินิกกายภาพบำบัด ดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ผู้ป่วยสิทธิบัตรทอง สี่กลุ่มโรค สปสช เผยการทำกายภาพบำบัด เป็นบริการทางการแพทย์ในการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ซึ่งมีความจำเป็นต่อผู้ป่วยอย่างยิ่ง ปัจจุบันมีคลินิกกายภาพบำบัดทั่วประเทศเข้าร่วมเป็นหน่วยบริการในระบบบัตรทองกับ สปสช ห้าสิบแปด แห่ง ดูแลผู้ป่วย สี่ กลุ่มโรคได้แก่ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สโตรก สอง ผู้ป่วยสมองได้รับบาดเจ็บ Traumatic Brain Injury สาม ผู้ป่วยไขสันหลังได้รับบาดเจ็บที่ได้รับการรักษาจนเข้าสู่ภาวะคงที่ สี่ ผู้ป่วยภาวะกระดูกสะโพกหักจากภยันตรายชนิดไม่รุนแรง Fragility Fracture Hip ที่ต้องได้รับการฟื้นสมรรถภาพผู้ป่วยระยะกลาง Intermediate Care ไอ เอ็ม ซี ทั้งนี้ในช่วงระยะ สามถึงหก เดือนหลังจากอาการของผู้ป่วยพ้นระยะวิกฤต หรือแพทย์ประเมินให้พ้นการเป็นผู้ป่วยใน จะเป็นช่วงเวลาทองของการบำบัดรักษา Golden Period เนื่องจากเป็นระยะสมองและระบบประสาทต่างๆของร่างกายมีความพร้อมที่จะรับการฟื้นฟูสภาพ หากผู้ป่วยได้รับการบำบัดที่ถูกต้องและต่อเนื่อง จะทำให้มีโอกาสกลับคืนสู่ภาวะปกติ และสามารถลดความพิการได้ สำหรับรูปแบบของการให้บริการ จะเป็นการเชื่อมต่อบริการกายภาพบำบัด โดยโรงพยาบาลจะทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายให้กับคลินิกกายภาพบำบัด นอกจากนี้ยังดำเนินการประสานส่งต่อผู้ป่วย ให้มารับทำการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายต่อเนื่องที่คลินิกกายภาพบำบัด โดยเป็นการกายภาพบำบัดแบบเข้มข้น ร่วมกับหน่วยบริการไม่เกิน ยี่สิบ ครั้งในช่วง Golden Period โดยประชาชนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สปสช โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ